สวัสดีครับผม Armz777 นะครับผม วันนี้เรามาลงเซนแลบกันในเกม Ragnarok Online Ragnarok Classic นะครับผม บอสตัวสุดท้ายครับ พี่โตครับ พี่โตครับ โต โตดำเป็นตอตะแกบครับโอ้เฮ้ย ลืมไปว่าไอ้นี่มันวันฮิตนี่หว่า เอาใหม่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  ฮะ โตดำเป็นตอตะแกบครับผม ไอเนี่ยของฟรีอ่ะตุยแล้วมันหายเว้ย กันฟุยเป็นอ่าฮะ ไม่มีเสื้อฟุยไว้เลยอ่ะเรา เอาไปไหนแล้วอ่ะ นั่นนะ นั่นนะ เฮ้ยเห็นเราได้ไงวะ พี่โตใจเย็น เฮ้ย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 มันเห็นเราจริงว่ะ พี่โตไม่เห็นเราแล้วพี่โตไม่เห็นเราแล้ว เอ้ย พี่โตเริ่มขยับว่ะ พี่โต พี่โต ไหนการ์ดอะไรพี่โต โตแอคอย่างเดียวพี่โตไม่ drop การ์ดเลยครับผม ประมาณนี้นะครับผมขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังยังไงฝากกด ไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ